สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ ดีดลายลำเพลินพ่อใหญ่บุญมาเขาวงนะครับ ผมทำไว้ประมาณน่าจะ 5 EP นะครับ EP ละประมาณ 10 บรรทัดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่บรรทัดที่ 1 เลยนะครับ บรรทัดที่ 1 ครับ ลาลาทีลาซอนฟามีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลนะครับลา ลาลาทีลาซอนฟามีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเล อีกทีครับ ลาลาทีลาซอนฟามีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเล นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ครับ เหมือนคล้ายๆกันครับลาลานะครับลาลาทีลาเลทีลาฟามีเล มีฟาทีฟาลาทีเลฟาเลมีอีกทีนะครับ ลาลา ลาลาทีลาเลทีลา ฟามีเลมีฟาทีฟาลาทีเลฟาเลมี นะครับหรือจะเล่นลาลาทีลาเลทีลาฟาลา อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับต่อไปบรรทัดที่ 3 ครับ ลาโดลาโดเลมีลามีซอนเลโดลาซอนลา โดลาโดเลมีลามีซอนเลโดลาซอนลาตรงซอนลาเนี่ยตรงซอนเนี่ยไม่ต้องดีดนะครับกดลงไปนะครับกดซอน แล้วก็ค่อยดีดลานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสะดุดครับลาโดลาโดเลมีลามีซอนเลโดลาซอนลานะครับลาโดลาโดเลมีลามีซอนเล นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 4ครับ เลโด เลโด เหมือนแต๋วครับเลแต๋ว เลแต๋ว เลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลา เลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลาอีกทีนะครับบรรทัดที่ 4เลแต๋วลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลาเลแต๋วลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลาบรรทัดที่ 5 ครับ โดทีโดเลมีลามีซอนเลมีโดเลมี อีกทีครับโดทีโดเลมีลามีซอนเลมีโดเลมี บรรทัดที่ 6 ครับ ซอน ซอนก็คือกดซอนค้างไว้แล้วก็เนี่ยฮะเขย่าตัวลาครับ ซอน ฟาซอนลาทีเลซอนซอนลา ทีซอนลานะครับซอนฟาซอนลาทีเลซอนลาทีซอนลา นะครับ ซอนฟาซอนลาทีเลซอนลาทีซอนลาลา ซอนฟาซอนลาที นะครับประมาณนี้ทีเลซอนลาทีซอนลานะครับต่อไปบรรทัดที่ 7 ทีเลก็คือทีกดทีแล้วควบด้วยเลนะครับ นะครับทีเล เททีทีเลที ซอนลาทีซอนลาอีกทีนะครับทีเลทีทีเลที ซอนลาทีซอนลาสองรอบนะครับเททีทีลาทีซอนลาทีซอนลา ลาโดนะครับก็กดควบเหมือนกันครับ โดนะฮะโด โดลาลาโดโดลาลา โดลาลาโดลาลาโดโด โดโดลาซอนมีเลมี ซอนมีเลมีโด เลนะครับเช่นเดียวกันเลกดลงไปเฉยๆไม่ต้องดีดนะครับมันจะได้ไม่สะดุดครับ นะฮะ ซอนมีเล เลไม่ดีดนะครับ ค่อยดีดมีทีเดียวครับ นะครับต่อไปบรรทัดที่ 9 ครับโดโดเรมีซอนเรมีโดมีเลโดลาซอนลา โดเรมีซอนเรมีโดมีเลโดลาซอนลา 10ครับเลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลา เลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลา นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ลองตั้งแต่แรกเลยนะครับ ลาลาทีลาซอนฟา มีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเล ลาลาทีลาเลทีทีลาฟามีเลมีฟาทีฟาลาทีเลฟาเลมี ลาโดลาโดเลมีลามีซอเลโดลาซอลาลีโดลาซอลาโดเลมีเลโดลาซอลาเลโดลาซอโดเลมีเลโดลาซอลาโดทีโดเลมีลามีซอเลมีโดเลมี โดทีโดเลมีลามีซอ เลมีโดเรมีซอนฟาซอนลาทีเร แตวทีทีเลแตวตาลาทีตาลาแตวทีทีเลแตวทีลาทีตาลาโดลาลาโดโตลาตอนมีเลมีโดลาลาเดดาดาเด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  โดเรมีซอนเรมีโดมิเลโดลาซอนลา โดเรมี เลโดลาซอนลาลาดีโดลาซอนลาโดเรมิเลโดลาซอนลาดีโดลาซอนลาโดเรมิเลโดลาซอนลา อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เนี่ยผมดีสะดุดเพราะว่าผมบางทีผมไม่ได้เล่นตามโน้ตนี้นะฮะก็คือบางทีจับท่อนนู้นมาผสมท่อนนี้จับท่อนนี้มาผสมท่อนนั้นนะครับ เวลาเราเล่นได้แล้วนะครับแล้วก็มันจะมีบางลูกที่มันฟุ่มเฟือยนะครับผมก็ตัดออกอย่างบรรทัดที่2ครับ เนี่ยก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดถ้าผมสอนเพื่อนๆคือลาลาทีลาเลทีลาฟามีเลมีฟาทีฟาลาทีเลฟาเลมีทีใช้ทีต่ำทีฟาลาทีทีฟาลาทีเลฟาเลมีผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเล่นได้คล้ายคลึงกับต้นฉบับมากที่สุดนะครับแต่เวลาผมเล่นผมก็เล่นใส่ความเป็นตัวของตัวเองลงไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีการ ยังมีความเป็นกลิ่นอายของ พ่อใหญ่บุญมาเขาวงนะครับไว้อยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับนะผิดถูกยังไงขออภัยนะครับ